เราได้ดูคลิปตอนที่เราไปตากไปตองนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเดาไม่ยากนะฮะในวันตรุษจีนนะเราจะทำ ขนมอะไรในการไหว้ตรุษจีนนะครับซึ่ง สิ่งแรกที่โฟล์คจะทำในวันนี้ครับก็คือ ขนม ขนมกระจาดเอ้ยขนมอะไรเนี่ยขนม ขนมอะไรครับแต่เนี่ย ตุ๊กตักติ๊กตักติ้งขนมเข่งนั่นเองนะฮะ นี่ซึ่งเราซึ่งเราขนมเข่งเรามีแบบ สำเร็จรูปแล้วครับ ส่วนแบบสดที่เราตากไว้เนี่ยเราก็จะมาทำขนมเทียนฮะในวันถัด ในวันถัดไป <laughs> เฉลยแล้วครับเฉลยแล้วก็ได้ครับ แต่เราจะมาถ่ายดูครับว่าวันเนี้ยขนมเข่งเนี่ย วิธีทำเนี่ยทำไงครับเราก็จะมาดูกันเลยครับ แรกเราก็จะมาตักแป้งกันครับ แล้วเราก็เทใส่หม้อเลยครับ นี่ เสร็จแล้วครับจะมาตัดน้ำตาลกันครับ เราตัดน้ำตาลเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะมาเทใส่แป้งที่เราเตรียมไว้เลยครับ อุ้ยหมดเลยใช่ไหม หมดเลย <laughs> นี่ครับ เอาเพื่อนแบบนี้ครับ พวกคนที่จะใช้มือในการทำนะครับเพราะว่าเราจะต้องสัมผัสเนื้อแป้งนะครับเพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมันเป็นเม็ด เม็ดอย่างนี้นะครับเหมือนน้ำตาลทรายที่เราเห็นอยู่นี่ เพราะถ้าเป็นเม็ดขึ้นมามันก็จะไม่เนียนแล้วก็จะไม่สวยไม่น่ากินนะครับเราก็จะไป ใส่น้ำกันต่อครับ
โอ้ยหน้ามันเกะกะว่ะ
ซึ่งในการใส่น้ำของเรานะครับเราก็อาจจะค่อยๆใส่ไปนะครับทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็คนแล้วได้ประมาณอย่างนี้ครับ เราก็จะทำอย่างนี้ นี่ ให้มันเหนียวเหนียวแป้งเนียนแบบนี้ ก็จะคนไปเรื่อยๆครับ พอเรากวนตัวเนื้อแป้งของเราเนี่ยได้ที่แล้วครับเราก็จะไปเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทา น้ำมันทับทานี่ครับตัว ตัวขนมเข่งนะครับเราจะมาทากันเลยครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันร่อนนะครับร่อนอย่างนี้ร่อนอย่างนี้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อให้มันแบบอันนี้นะครับเวลาแกะเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วก็ร่อนนั่นเองนะครับเราจะจะมาทากันครับ
จริงเหรอโอเค
แล้วก็จะทาแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ท้ายมันแบบ ว้าว มันขนาดนี้เลย ให้มันเยิ้มๆนี้ครับเราก็จะไปหาอันอื่นๆแล้วก็อันต่อไปกันดีกว่าครับ พอเราพอเราเช็ดแล้วใช่ไหมครับดูอย่างนี้ แล้วก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับนี่
ขั้นตอนต่อไปก็เททิ้งครับ
ขั้นตอนต่อไปคือการหยอดนะครับเราก็จะมาหยอดกันนะครับ
เห็นไหม นี่กระบวยนั่น จะเอาให้เห็นไหม
นี่แหละ อืม
เอา
ไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวมันจะหก เราก็จะเปลี่ยนไปใช้กระบวยแทน เราก็จะเอาน้องนี้มาวางไว้ที่พื้นกันครับ เราก็จะปิดฝากัน นะครับเราก็จะมาจุดธูปกันนะครับซึ่งชาวจีนหรือไม่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเราจะจุดธูปกันนะเพื่อแบบ ถ้ามันถ้าธูปเนี่ยหมดเมื่อไหร่ครับขนมมันนั้นหรือว่าของสิ่งนั้นที่เรานึ่งเอาไว้เนี่ยมันก็จะสุกครับเราก็จะมาจุดกัน ไหมไม่ซื้อแล้วเราก็จะไปวางไว้ตรงไหนดีไหม เราจะมาเสียบไว้ตรงที่แบบ ไว้หน้าเตา ยังไงอะเนี่ย
ตรงไหน
สิบห้านาทีผ่านไป ธูปของเราเนี่ยมันก็หมดแล้วเราก็จะไปดู หน้างานกันดีกว่าครับเปิดฝากันครับหนึ่งสองสาม ว้าว ว้าว โอ้โห น่ากินมากๆนี่สุกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปแต้มสีกันนะครับ แต้มสีกันดีกว่าครับเป็นสิ่งที่แบบเด็กๆหลายคนแล้วก็ทุกบ้านนี่ชอบทำมากเลยไปกันเลยครับจะมาแต้มน้องขนมกันนะครับ
แต้มเบาๆตึกกระแตกกระแตะเออนั่นแหละเออเบาๆเบาๆ
จะมาชิมกันนะครับนี่ที่เราชิมในถ้วยเนาะ เราจะมาแกะน้องกัน โอ้โห
แกะ
อืม อร่อยเวอร์ อย่างเงี้ยเป็นแผ่น เออเหนียวนุ่มนะฮะแล้วก็ ตอนนี้ครับเรากินหมดแล้วนี่เห็นไหม เกลี้ยงเลยนะอันนี้บาทนะ อร่อยมาก เว้ย ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะ ต่อไปเราก็จะมาจัดผลไม้ถ่ายผลไม้กันเนอะเจ้าเนอะเราก็จะมาจัดผลไม้กันนะครับ ตอนนี้เราก็จัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเอาไปเก็บไว้เลย นี่ครับเราก็จะมาใส่ น้องอันนี้ครับน้องขนมเทียนในกระทงเราไม่ได้ถ่ายเลยลืมถ่ายนะครับ วิธีทำเนี่ยเป็นความลับของร้านเราเราก็จะไม่เปิดเผยเนาะ
อ่าถ่ายคลิปถึงถ่ายแหม
<laughs> ลืมถ่ายนะฮะนี่ครับเราใส่อย่างนี้เนาะ
ทำขั้นตอน
ทำเป็นกลวยแล้วเราก็จะปีนี้ เราก็จะพับปุ๊บ ปุ๊บ นี่พับแล้วนะ พับแล้วครับ อันนี้ก็จะยัด น้องใต้นี่ นี่ ตั้งเดย์เลยเห็นไหมโอ้โห
นมสาว
นมปุ๊บปุ๊บ <laughs> นี่ลูกแรกที่เราทำนะโอ้โห
พอมันทายสิน้ำมันทาแล้วก็
สวยแบบอื้อหือ
พอน้ำมันรูปให้มันเป็นมัน
ตั้งเดย์มากฮะ ไม่รู้ว่าทำเก่งหรือเปล่านะแต่แบบ เออเอ๊ะ <laughs> ยาตัวเอง <laughs> สวยมากแล้วก็จะไปทำต่อไปกันครับ
น้ำมันทาดูสิรูปให้มันเป็นมัน
ตอนนี้ครับเราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ซึ่งไส้เค็มของเราก็คือฝั่งนี้นะครับ เราแบ่งไว้ด้านที่แบบเป็นด้านเข้ม ก็คือฝั่งไส้เค็มด้านที่เป็นด้านอ่อนด้านอีกด้านหนึ่งของใบตองอยู่บนไส้หวานนะครับ ต่อไปเราก็จะไปนึ่งกันครับ ไปกันเลย ว้าว เสร็จแล้วนะครับ อืม นะครับเนื่องในวันนี้นะคะเป็นวันตรุษจีนนะครับซึ่งในวันตรุษจีนของเราในวันนี้ครับก็คือก็จะมีอยู่สามช่วงเวลาที่เราไหว้นะครับก็จะมีช่วง ช่วงแบบตอนตีห้าเช้าๆนะครับเช้ามาก มาเนี่ยเราก็จะมาไหว้เทพเจ้าคือไถ่สิงเอียนะครับแล้วก็ช่วง สายๆเนี่ยเราก็จะมาไหว้บรรพบุรุษครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆเราก็จะมาไหว้สัมภเวสีนะครับซึ่งไม่เกินสี่โมงนะครับไหว้สัมภเวสีนะ ซึ่งเรื่องวันตรุษจีนปีนี้ครับพวกก็ซิเจียยุอีซินี้ฮวดไช้นะครับถ้าทุกท่านมีก็อั่งเปาตัวตัวไกด์ให้ฟุกด้วยก็ได้นะคะ สำคัญอย่างแรกนะครับของวันตรุษจีนก็คือการกินอาหารของจากการไหว้นั่นเองนะครับเราก็จะมากินกัน เราก็จะมากินไก่กรอบนะฮะ อืมเราจะมากินกันเนาะ
เฮ้ยอร่อยไม่มีเม็ดอ่ะ
สิ่งที่สำคัญอย่างที่สองของวันตรุษจีนก็คือการขออั่งเปานั่นเองครับซึ่งในการพูดนะครับเราพูดว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวตัวไก่นั่นเองครับ ซึ่งซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวตัวไก่ก็คือแบบว่าขอให้ปีนี้มีความสุขแล้วก็สมดังปรารถนาแล้วก็ขออั่งเปาเยอะๆนะครับนี่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ อั่งเปาเนี่ย ทำให้เด็กเนี่ยมีความสุข ยิ้มและบานเป็นอย่างนี้ไงครับ <laughs> ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็โฟกัสเจอพรให้เนี่ยก็ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮดใช้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในปรารถนาในปีใหม่ของจีนนี้นะครับ ก่อนที่โฟกัสจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง folkkus นะครับสำหรับวันนี้โฟกัสก็ต้องลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แป๊บ ตอนนี้เราก็อยู่พระธาตุหนองบัวระนอง